อได้ผลดีๆเถอะสาธุไป อุ้ยโอ้โหเกือบไม่รอดทุกคน โอ้โหแรกโคตรมันเฮียเกือบตายครับ อุ้ยโอเค โหหวุดหวิดหวุดหวิดโอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะไม่ผม Shiro Kung นะครับหรือจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะสวัสดี FC ที่น่ารักก็สวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits ทุกคนกันด้วยนะครับนะใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะขอคนละ1ไลค์คนละ1ติดตามนะครับถ้ากดไลค์ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะขอบคุณนะครับนะโอเค ก็วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มผลปีศาจนะครับไป เล่นในเซิร์ฟปกตินะครับผมนะ <laughs> ต้องพึ่งดวงอีกแล้วแม่หลังจากที่แบบ ไม่ได้แบบพึ่งดวงแบบโอ้โห หลายครั้งเลยนะครับผมรอบนี้ต้องแบบกลับมาพึ่งดวงอีกแล้วนะครับว่าผมจะได้ผลอะไรไปล่าค่าหัวนะครับตอนนี้ผมเป็นซุปเปอร์หมาโดดนะครับนะ <laughs> หลังจากคลิปที่เราพูดเรื่องซูเปอร์แมนไปตอนท้ายคลิปหยอกหยอกหยอกนะครับนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะครับผม ส่วนคนที่ยังน้องๆ FC ที่ยังถามว่าพี่ยังอยู่ clan King of Duo อยู่ไหมถ้าตอบดีๆก็ผมก็ยังอยู่แหละนะครับนะแต่เพียงแค่ บางคนถามว่าพี่อยู่ Dark King จริงไหมคือผมไม่ได้อยู่ Dark King จริงนะครับนะผมแค่ไป อยู่เล่นๆขำๆนะครับนะเพราะว่า KOD ยังไม่สร้างสักทีนึงนะครับผมก็ไม่รู้จะทำไงก็ไปหาแบบอยู่เล่นๆไว้ก่อนนะครับนะประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าซุปเปอร์หมาโดดนะครับหรือว่าชิโร่จะได้ผลอะไรนะครับไปดูกันขอได้ผลดีๆเถอะสาธุไป สุ่มแล้วสุ่มแล้วนะไปเลยโอ้โหบอกเลยว่าชิบหายแล้วทุกคนได้ผลหนามใหม่แล้วโอ้โห ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูผมจะยอมกินแล้วก็เอาไปเล่นนะครับนะแต่แน่นอนผมเล่นสายดาบนะครับนะไปเล่นสายผลผมว่าไม่รอดนะครับจริงๆนะครับโอ้โห ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับเพื่อคนดูนะครับผมจะเล่นให้ละกันนะครับโอเคเพราะนั้นลุยนะครับผม
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้มและนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกันหากสนใจนะลิงก์ใต้คลิปเลยโอ้เมื่อกี้เกือบแล้วทุกคน <laughs> โอ้โหดีนะโหเข้ามาเป็น clan เลยว่ะเฮีย4คนนะครับ clan แบบอยู่กัน4คนเลยนะครับตอนแรกแบบตกใจเลยครับผมมาแบบยังไงเนี่ยตอนแรกผมแบบกะจะไปแบบไอ้นี่ล่าไปสู้แต่แบบเห็นมา4คนนี่เชื่อแบบผมถอยดีกว่านะครับนะ โอ้โห นั่นขอ1-1แล้วด้วยขอ1โอเคโอเคได้ เดี๋ยวรอก่อนให้ถ่ายรูปอะไรให้เรียบร้อยไปก่อนนะครับตอนนี้เพราะว่า <laughs> ตอนแรกก็แบบไม่คิดว่าแบบใจนี่นะครับนะ กลายเป็นว่า FC กลุ่มนี้เขาเป็นแคนเดียวกันนะครับตอนแรกก็ตกอกตกใจครับผม นึกว่าแบบจะโดนลุมซะละนะครับที่ไหนได้โอเค1 1 1 1โอเคครับขอ PP นะ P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  มาเล่นผลหนาม ไม่รู้จะสู้ได้ป่ะนะ ไซเบอร์ด้วย hitbox ใหญ่อยู่ครับผมจังหวะนี้ยังไง โดนไหมโอ้ย เอาผลพระอะไรเนี่ย เอา <laughs> โอ้ยเจอผลพระข้างทุกคนไม่โอเคให้เขาเคลียร์ไปโอ้โหผมว่าไม่น่ารอดถ้าเจอทรงนี้เข้าไป โอ้โหเรียบร้อยครับ เลโก้แมนมาต่อ โอ้ยชิบหายแล้วโอเคหลบปึ๊บ โอ้ไม่ทันว่ะไม่มีโซ โอ้จบเลย <laughs> โอ้ยผลหนามทำอะไรไม่ได้ทุกคน ได้แค่รอแบบสวนอย่างเดียวนะครับจริง อุ้ยหันไม่ทันว่ะ <laughs> ไม่โดนมากกว่าครับสูงไหมโอ้ยชุบอุ้ยลากไม่ได้ว่ะจบเลย <laughs> ผลหนาม โอ้ยโอ้โหไม่โดน บุดปิดไปนิดเดียว ต้องรักษาฮาคีนะครับไม่ได้เลย โอ้ยใครยิงอะไรมาโหเกือบ อุ้ยโอ้โหเกือบไม่รอดทุกคน โอ้โหแรกโคตรมันเชี่ยเกือบตายครับ โห อะไรมันจะขนาดนั้นนะผมเขาค่าหัวเท่าไหร่วะเมื่อกี้4 ล้านป่ะ4 ล้านหรือ3 ล้านวะน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ โอ้โหเกือบเขาบอกว่าไม่เกือบแล้วอ๋อ3 ล้านโอเค โอ้ย เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงผลหนาว <laughs> เอาว่ะเอาว่ะไหนใครสู้ไหมคนนี้เหรอโอเคได้เลยมา เอ้ยลากมาจังหวะนี้แล้วก็เล็งเล็งเล็งโดนโดนโดนโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ปั้ง ไม่ได้ว่ะโห โอ้ได้ผลหนามมาทรมานตัวเองชัดๆเลยครับทุกคน โอ้ปากโดนอยู่ได้ยินเสียงมา โอ้เอาเรื่อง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 อยู่เอาเรื่องอยู่ ตายไหมจังหวะนี้ เฮ้ยโห กายจะกด Thunderclap เอ้า เอ้ยโอ้โหกดผิดจะเป็น skill C แม่ง โห skill C ได้นี่ ลนนะผมลนอยู่ โอ้ไม่ตายว่ะ โอ้ โอ้โหโอเคโอเค อุ้ยโอเค โหวุดวิดวุดวิด ทำไมเล่นไปวุดวิดอยู่ครับ คนนี้เหรอต่อเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนดาบขอเปลี่ยนดาบแป๊บนึงเปลี่ยนดาบ ลองเอายามามาเล่นกับผลหนามดูก่อนนะครับ เขาบอกลุมเลยลุมเลยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอย่าเพิ่งลุมนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งลุมอย่าเพิ่งลุม โอเค แล้วค่อยต่อไปครับ โหเอาว่ะเอาว่ะเร็วว่ะคนนี้เร็วอยู่ทำไมเล่นไป อุ้ยโอ้โหไม่โดนเสียดายว่ะ อุ้ยโอเคโอ้โห เล่นผล <laughs> เล่นผลหนามชนะ9 ล้านเชี่ยอะไรกัน งงมาก โอ้โหเขาบอกอ๋อมีคนกวน โอ้ย งงมากเลยนะครับชนะได้ไง เชี่ยผมก็ไม่เข้าใจกับตัวเองนะ จริง งงมากตอนนี้คือแบบผมไม่เคยแบบทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับจริงๆนี่แบบอาจจะเป็นครั้งแรกเลย นะครับที่แบบ ได้เล่นผลหนามและทำอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ยก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับนะและขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับนะถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะทุกคนคือกำลังใจสำคัญให้กับผมมากๆเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมนะ ตอนแรกก็แบบกะจะเอาผลพระมาอันนี้ละนะครับนะมาสู้แบบโปรอะไรแต่โปรออกเซิร์ฟไปก่อนนะครับนะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้ววันนี้ผม Shiro Kung ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม